แม่หันหลังหน่อยแม่หันหลังหน่อย
អត់ទេថ្ងៃហ្នឹងទៅមកទៅទៅហើយទៅទៅ
เดี๋ยวรอก่อนต้อง
អរគុណច្រើនស្រឡាញ់ដូចគ្នាក៏ទៅហើយណា OK bye bye
สู้สิลูก
ไหนขอเงินหน่อย
อ้าวถ้าได้เงินจะไปเอาบนเวที ถ้าหนูสู้พี่จะให้หนูบนเวที
ต้องใช่แบบ
ไม่ยอมขึ้นเวทีเลยนะ
ได้ทั้งหมดเลยค่ะไม่ติด
น้องไม่ดิส
ถ้าหนูตีลังกาตรงนี้เดี๋ยวพี่จะให้บนเวที
พี่แชมป์มาแล้วพี่แชมป์มาแล้ว ถ้าพูดแบบนี้บอกว่าให้ไม่ให้หนูก็ ไม่หนูใส่กระโปรงสงสารน้อง
มินนี่ไปตอบในด้อมหน่อยว่ามี
โอ้ยพี่เป็นตัวอย่างที่ดีอีกแล้ว
แปลว่า
ต้องพี่พาไปอีกแล้ว ต้องหนู ต้องเบลล่า
ต้องไปล่าง
ต้องพี่มิมี่
ไม่หนูมี QR code หรือเปล่า
ไม่มี
QR code ด้อม QR code ด้อม
ไม่มีโทรศัพท์เลย
วันหลังหนูต้องพก QR code ด้อมแล้วนะ รู้ว่าค่าเงินเท่าไหร่
ซื้อแค่แคนดี้ก็ไม่ได้อันนี้อ่ะ นี่เป็นเงินของประเทศหนูนะคะ100
100เป็นกี่บาทไทยอ่ะวันบาท
วันบาท
วันบาทดีๆขอโทษ ขอโทษ